ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู
ครับจากกรณี อุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ครับรถบรรทุกสิบแปดล้อที่อุบัติเหตุ บริเวณทางเข้า อุโมงค์นะครับบายพาสหนองคายตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนย้าย อุปกรณ์กีดขวางการจราจรนะครับ รถเครน มายก นะครับ เหล็กขึ้นไปสู่ รถบรรทุกเพื่อนำไปซ่อมแซม ส่วน บริเวณปากทาง เข้าอุโมงค์นะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำการ ทำความสะอาดกวาดเก็บหลังจากที่นำรถบรรทุกสิบแปดล้อ ออกจากพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งขาเข้านะครับ ยกเหล็กขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ นำเคลื่อนออกไป เพื่อซ่อมบำรุงใหม่นะครับ ตลอดทั้งสองเส้นทางนะครับทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกบริเวณอุโมงค์ก็ ยังปิดการจราจรอยู่ นะครับดูไกลๆฝั่งขาเข้าอุดรนะครับ การจราจรยังติดขัดนะครับช่วงไฟแดง ขาออกก็ติด พอประมาณนะครับคิดว่าคงไม่ช้านะครับคงจะ ได้เปิดทำการนะครับ ได้ตามปกติ นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง ทำความสะอาดนะครับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ อันอันนี้จะเคลื่อนไปไหนครับ
น่าจะเราต้องถามคุณพ่อว่าเขาจะ
เหรอ
นะครับอันนี้จะเคลื่อนไปตรงไหนครับ
เอาเคลื่อนไปเก็บที่ไหนครับ
นะครับ
อันนี้จะเคลื่อนไป
อ๋อผมว่าจะเข้าไปไว้ในศูนย์ทางนะครับ
อ๋อส่วนส่วนรถบรรทุกบรรทุกเราไปไว้ที่ไหนแล้วครับ
ฮัลโหล ไอ้จะไปไว้เนี่ยครับตรงตรงตรงที่ศูนย์ทางนะครับ
อ๋อกรมทางรถบรรทุกเราก็เคลื่อนไปเก็บที่โน่นนะครับ
ครับ ไอ้ตัวรถบรรทุกผมผมไม่รู้ครับ
อ๋อ
กำลังเคลื่อนรถออก
โอ้ครับ
เขาจะเก็บไปตรงนั้น
คิดว่าจะเปิดเส้นทางการจราจร ได้เมื่อไหร่ครับ
ไม่ไม่รู้ครับต้องต้องถาม
โอเคครับขอบคุณมากครับนี่ครับคือสภาพหลังจากที่ทำความสะอาดนะครับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนการจราจรเข้ามา ก็ยังหนาแน่นนะครับ นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับแขวงการทาง ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาบริการในการขนย้าย นะครับ ฝั่งขาเข้าขาออกก็กำลัง เริ่มหนาแน่นครับ ตอนนี้ฝั่งขาเข้านะครับปิดการจราจรนะครับ ท่านที่ใช้เส้นทางการจราจรฝั่งขาเข้า ก็คงหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ ที่ กำลังนำอุปกรณ์นะครับที่เสียหายจากอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ไปเก็บไว้ที่ แขวงการทางนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาอำนวยความสะดวกนะครับในการปิดกั้นการจราจร นะครับช่วงนี้ปิดกั้นการจราจร นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างเข้มแข็ง นะครับ กำลังเคลื่อนไปครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองอุดรธานี นะครับ อันนี้ก็กำลังเข้ามาเก็บอุปกรณ์ นะครับ เก็บอุปกรณ์สะท้อนแสงเมื่อคืนนะครับที่เอามาติดตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อลดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ครับคิดว่าการเปิดการจราจรจะได้เมื่อไหร่ครับ
ก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
กวาดกวาดถนนเสร็จก็รถออกก็ได้เลย
อ๋อทั้งฝั่งขาเข้าขาออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับปกติ
ครับอีกสักครู่นะครับ การจราจรก็จะเปิดใช้ปกตินะครับตอนนี้ในช่วงการทำความสะอาดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ พอเคลื่อนรถออกปัดกวาด การจราจรก็ เปิดใช้ได้ตามปกตินะครับ ก็แจ้งประชาชนนะครับที่สัญจรผ่านไปมานะครับทั้งฝั่งขาเข้าขาออกนะครับ ได้ทราบนะครับ นนครับด้านหลังรถยังติดยาวเหยียดเลยครับ ฝั่งขาเข้านะครับรู้สึกว่าจะติด ถึงสามแยกบ้านไก่เถื่อนนะครับบริเวณปั๊มปตท นะครับตอนนี้การจราจรเจ้าหน้าที่ยังไม่ปล่อย นะครับ นะครับเจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาด คิดว่าคงไม่นานครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บเศษเหล็กต่างๆนะครับ กำลังเร่งเก็บกลวยนะครับ นะครับฝั่งขาเข้าก็คงจะติดถึงหนองแดแล้วครับช่วงนี้ ยาวเหยียดเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็ร่วมมือนะครับ ในการ ทำความสะอาดเส้นทางฝั่งขาเข้าอย่างเต็มที่ เพื่ออำนวยความสะดวก ให้กับประชาชนที่สัญจรนะครับ ครับ ยังไงเพจข่าวดอนเดลี่ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ที่ติดตามเพจข่าว นะครับ
มีคนหามซอยป่ะล่ะ เพราะตรงนี้มันต้องเอา ไปเก็บ บนเกาะด้านนู้นไปที่จะเปิดเลนนี้
เปิดเลนนี้ครับ
ยังยังต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนครับ
ต้องเคลียร์ให้สะดวกรอสัญญาณเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน นะครับถ้าเปิดท่านครับใช้เวลาไปอีกนานไหมครับ
ก็ คร่าวๆสักประมาณสักสามสิบนาทีครับ
ก็เข้าประมาณสามสิบนาทีครับช่วงนี้ฝั่งขาเข้าก็เปิดให้เข้ามาแล้วนะครับ ลงอุโมงค์แล้ว ขาเข้ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งขาออกยังไม่เปิดเข้ามาใช่ไหมครับหรือเปิดแล้ว ยังเปิดแต่ฝั่งขาเข้านะครับเพราะว่าการจราจรยังติดขาด ยาวเหยียดอยู่นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ และขอบคุณผู้ติดตามเพจข่าวอุดรเดลี่ของเรานะครับรายงานสดจากพื้นที่จริง ครับขอขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู